ถ้าย้อนกลับไปนะครับในช่วงของการหาเสียงเนี่ยพรรคก้าวไกลเขาออกมาประมาณ300นโยบายอะเนาะ หนึ่งในนั้นนั่นก็คือเรื่องของเลิกให้ครูนอนเวรครับ โดยคุณพริษฐ์เนี่ยได้โพสต์ใน X บอกว่าพรรคก้าวไกลเราสนับสนุนให้ยกเลิกการให้ครูนอนเวรเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของครูบวกกับเพื่อลดภาระงานที่ครูเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการสอนแล้วก็คืนครูให้ห้องเรียน การรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนสามารถทำได้ด้วยวิธีอื่นเช่น CCTV เป็นต้น Hashtag ยกเลิกครูเวรกี่โมงซึ่ง Hashtag นี้นะครับก็ติดเทรนด์ X เป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกนะครับว่าทางกระทรวงศึกษาธิการเขาตั้งงบไปแล้ว แต่ว่าตั้งงบไปจ้างรปภ.จ้างครูธุรการแล้วก็จ้างภารโรงเพิ่มเติม ในส่วนของการอยากจะให้ลดภาระของคุณครูตรงนี้นะครับแต่ว่างบประมาณมันปี68กว่าจะอนุมัติกว่าจะผ่านอะไรก็อีกสักระยะหนึ่งอะเนาะ ทีนี้จะเห็นผลเป็นรูปธรรมเลยจริงๆอ่ะก็ไม่รู้เมื่อไหร่ครับอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งอะเนาะแล้วก็ต้องไปดูอีกว่าไอ้งบประมาณที่ให้มาเนี่ยจะได้กี่โรง ซึ่งเขาบอกมาว่าอาจจะทยอยหรืออะไรต่างๆก็ อันนี้ก็ต้องไปดูก่อนนะว่ายังไงบ้าง